สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 12 Pro Max นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนเราทำคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยกันนะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้กันเลยนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นมือผมนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆนะครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยครับ เป็นรอยโครงรอยเคสอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะฮะ นะครับ ประมาณนี้กันเลย นะฮะ นิดนึงเนาะ มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับ กล้องยังสดใสแวววาวเงาวับเงาแวบอยู่นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ มาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ สุขภาพแบตนี่คือแบบ 88% ที่ถือว่าอึดๆอยู่เลยนะครับผม แล้วก็มาถึง ตัวแสงด้วยกันนะฮะ นี่ครับ ปรับแสง ลดแสงได้ปกตินะครับ ทูโทนทำงานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ โอเค ขออนุญาตลดแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็มาถึงตัวเครื่องกันดีกว่านะฮะ มาดูสเปคเครื่องกันดีกว่านะครับ iPhone 12 Pro Max นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 128 GB นะครับ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็มาถึง ระบบเสียงดีกว่านะฮะ มาฟังระบบเสียงกันครับ เรียกว่า Dolby Surround <laughs> เสียงดังฟังชัดมากๆนะครับ เสียงปกตินะฮะ ครับมาถึงกล้องถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ซูมขยาย ซูมย่อขยายได้หมดนะครับ ไม่รู้ว่าไหนซูมไหนย่อไหนขยายนะ <laughs> โฟกัสแสงได้ปกตินะฮะทำงานได้ปกตินะครับ กล้องเดิมๆนะครับผม นี่นะฮะ ภาพที่ถ่ายมาก็จะชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับ ขยายทีก็สะใจกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็มาถึงกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้านี้นะครับ นี่คือภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะชัดกันเลยขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าทำงานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผม โอเคนะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาให้รุ่นใหม่นี่จะมีเฉพาะเป็นสายชาร์จอย่างเดียวแล้วนะครับ หัวชาร์จจะไม่มีให้แล้วนะครับ หูฟังก็จะไม่มีให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็น iPhone นะครับ 12 Pro Max สีโกลหรือสีทองนะครับ 128 GB เป็นเครื่องไทยนะครับ เรียกว่ามากันแบบครบกล่องเลยนะฮะ สุขภาพดีมากๆนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์สอบถามได้เลยนะครับ หรือท่านใดไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะลงในทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็กิ้งกลางทักกันมาได้เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ